สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับ พามาชมบรรยากาศแบบสดๆครับ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับ อืม สวยงามครับ สวยงามครับ ยามค่ำคืนครับ หอโหวด สวยงามครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับ พาชมบรรยากาศ แบบสดๆครับ ณ ตอนนี้ นะครับ มีหมอลำด้วยนะครับ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับ นี่ สวยงามครับ นี่ บรรยากาศ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม ฝั่งขวาก็จะเป็นพระใหญ่ครับ ข้างหน้า สวยงามครับ นี่ สวยงาม ถ่ายบนตึกโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ บนตึกสูงครับ สิบสองชั้น แต่หอโหวดสูงกว่าครับ โอ้โห สูง สวยงามครับ มีหมอลำด้วยนะครับ อยู่บึงพระลานชัย หมอลำวันนี้หมอลำถมบันเทิงศิลป์ครับ กำลังทำการแสดงอยู่ครับตอนนี้ครับ อยู่ใต้หอโหวดนะครับ คนเยอะมากครับ ชมหมอลำ อืม คนเยอะมากครับวันนี้ มาดูหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ครับ พ่อดาบสอ นี่ครับเมืองร้อยเอ็ดครับ สุดยอดครับ สวยงามครับ นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ เสียเวลามารับชมครับ ฝากช่องน้องพาขวัญด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ถ่ายจากตึกโรงพยาบาลนะครับ วันนี้มาเฝ้าลูกสาวครับ ลูกสาวป่วยไม่สบาย สวยงามครับ มองไปทีไรก็สวยทุกทีครับ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับ แลนด์มาร์ค ที่สวยที่สุดนะครับ ในตอนนี้ ใครๆก็อยากมาเที่ยวครับ นี่ สวยงามครับ สวยงาม ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ ให้ช่องน้องพาขวัญด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศบึงพระลานชัย นี่บรรยากาศสดๆครับ นี่บรรยากาศสดๆบึงพระลานชัยครับ สวยงามครับ เป็นนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาครับ เข้ามาหอโหวดครับ เข้ามาชมหมอลำครับ วันนี้มีหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ที่หอโหวดครับ นี่ครับไฟส่องสว่างครับ ไฟหมอลำนะครับ สวยงามครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศ ก่อนเข้านอนครับ คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เห็นคลิปนี้แล้ว เห็นหอโหวดนี้แล้ว ขอให้ทุกท่าน ร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ รวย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  นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ บรรยากาศหอโหวดครับ สวยงาม เมืองร้อยเอ็ดครับ หอโหวดบึงพระลานชัย ขอบคุณครับ ทุกท่านครับ หลับฝันดีครับ